ว่าใครที่กำลังหา scroll up ตัวละครช่วงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เล่นกิจกรรมนี้รัวๆไปได้เลยครับ ในตอนจบเนี่ยผมรอติดตามเลยครับว่าเราจะได้เจ้าน้อง Endora เนี่ยมาครอบครอง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์ ในกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เจอกับกิจกรรมที่เกี่ยวกับลูกเต๋าหรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวกับดอกไม้กันไปแล้วใช่ไหม ยังเหลือบอสธาตุอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่มีกิจกรรมก็คือบอสธาตุน้ำนั่นเอง ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ เราจะได้มาทำกิจกรรมกับบอสธาตุน้ำโดยของรางวัลในกิจกรรมนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นเพชรเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ ก็ยังมีน้อง Endora นะครับ หรือว่า gadget บอสธาตุน้ำเนี่ยเก็บมาใส่กระเป๋าเรา แล้วก็สามารถเดินตามเราได้ด้วย อันนี้น่ารักมากๆเลย อย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไม่รอช้ากันดีกว่าครับ ไปเริ่มกันเลย โดยในตอนเริ่มนะครับ ให้เราเนี่ยเข้ามาที่หน้ากิจกรรม แล้วเราก็จะเจอกับ quest ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์ โดยในตอนเริ่มต้นนะครับ เราจะไปหาคุณแคทเธอรีนแห่งกิลด์นักผจญภัยที่เมืองมอนสแตดครับ คุณแคทเธอรีนก็ขอให้เราเนี่ยไปตรวจสอบความผิดปกติที่ดาวไวนารีนะครับ จากนั้นเราก็เลยเดินทางมาที่ดาวไวนารีนะครับ หรือว่าโรงไวน์ของดีลุกนั่นเอง พอเรามาถามกับคนทำไวน์ที่ดาวไวนารีนะครับ ปรากฏว่าน้ำแถวๆนี้เนี่ยมีความผิดปกติครับ มีรสชาติขมขึ้นมาเฉยเลย ซึ่งปกติแล้วโรงไวน์เนี่ยจะเอาน้ำตรงนี้มาทำเป็นไวน์ แต่คราวนี้พอน้ำขมปุ๊บทำไวน์ไม่ได้ ทำยังไงกันดีนะ เราจึงรับหน้าที่ในการตรวจสอบน้ำนี้ครับ โดยที่เราจะไปดูต้นน้ำกันว่าน้ำเนี่ยที่มันไหลมาเนี่ยมันมีความผิดปกติไหม จากนั้นนะครับเราก็ออกเดินทางไปดูที่ต้นน้ำครับ แต่ทว่าระหว่างทางนะครับ เราดันไปเจอเจ้าไฮโดรสลามที่มีลักษณะแปลกๆ มันดูหมองๆผิดปกติครับไพมอนก็บอกว่าเจ้าสลามพวกนี้เนี่ยดูรสชาติเหมือนพุดดิ้งรสขมเลย จากนั้นเราก็ทำการจัดการเจ้าสลามพวกนี้นะครับ พอจัดการเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่ามีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งร่วงลงมาครับ แล้วก็พูดว่า Endora Endora แบบนี้ครับ ซึ่งน้องตัวเนี้ยก็หน้าตาเหมือนบอสธาตุน้ำที่โยนย่อส่วนมาเป็นตัวน่ารักน่ารักเลยครับ ปรากฏว่าน้องตัวเนี้ยก็ชื่อว่า Endora นั่นเอง แต่น้องเนี่ยยังดูพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แต่น้องเนี่ยพูดออกมาได้ใจความว่าน้องเนี่ยรู้สึกว่าน้องจะตายแล้ว เพราะว่าน้ำตรงเนี้ยน้องกินไม่ได้มันขมมากเลย น้องต้องการน้ำหวานๆครับ เราจึงรับอาสาช่วยน้อง โดยพาน้องเนี่ยไปที่สปริงเวลหรือว่าบ่อน้ำใกล้ๆกับเมืองมอนสแตดนะครับ จากนั้นเราก็เลยพาน้องมาที่สปริงเวลครับ แล้วน้องเนี่ยก็ได้เหมือนโดนชุบชีวิตขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ น้องก็ดูสดชื่นขึ้นนะครับ และน้องก็ได้เล่าถึงว่าทำไมน้ำถึงขม น้องคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Rhodiea หรือว่าเจ้าบอสธาตุน้ำนะครับ ที่ทำให้น้ำเนี่ยขม ซึ่งตนเนี่ยสามารถสื่อสารกับ Rhodiea ได้นะ แต่ว่าตอนนี้น้องพูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แล้วก็อยากจะเข้าใจ Rhodiea มากขึ้น ซึ่งน้องก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าใจ Rhodiea น้องจะต้องไปเก็บเจ้าสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำ ไม่ว่าจะเป็นพวกเป็ดนก ปู หมูป่า ที่ Rhodiea เนี่ยได้สร้างขึ้นมาเนี่ยตัวเองเนี่ยก็จะสามารถสื่อสารกับ Rhodiea ได้ครับ โดยเก็บมารวมร่างกับน้องไปเรื่อยๆ น้องก็จะพูดรู้เรื่องมากขึ้น พูดกับเรารู้เรื่องมากขึ้นด้วย แล้วก็พูดกับ Rhodiea ได้ด้วยครับ แล้วคำถามก็คือเราเคยเห็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้แถวๆนี้มั่งไหม ซึ่งปรากฏว่าเมื่อกี้ตอนที่เราไปตีกับเจ้าสลามนะครับ เราก็ได้เจอกับเจ้าเป็ดตัวหนึ่งมันลอยๆอยู่ เราก็เลยบอกว่านั่นแหละเราต้องไปที่นั่นเพื่อไปรวบรวมสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำแถวๆนั้น หรือว่า Oceanic Creature แถวๆนั้นครับ เราก็ออกเดินทางพาน้องไปรวบรวมกันเลยครับ ก็จะมาเข้าสู่กิจกรรมที่เราจะต้องมานั่งทำกันแล้วนะครับ โดยกิจกรรมการเรียนรู้ของ Endora นะครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง part part แรกจะเป็น part ของพื้นที่สำรวจ แบ่งออกมาเป็น ห้า วัน ห้า ส่วนนะครับ โดยแต่ละส่วนเนี่ยเราจะได้เพชร หกสิบ แล้วก็ได้ที่มันเป็นคล้ายๆกับหยดน้ำมาหนึ่งหยดนะ แต่ละวันนะครับ รวมเป็น ห้า หยดเนาะ โดยในพื้นที่สำรวจเนี่ยให้เราเนี่ยเดินไปที่พื้นที่ต่างๆที่เขากำหนดให้ในแต่ละวันนะครับ จากนั้นนะครับให้เอาน้องเนี่ยใส่เข้าไปในช่องสวมใส่นะ ตอนแรกน้องจะมาเป็นรูปของขวดน้ำนะครับ ก็ใส่ไปที่ช่องสวมใส่ จากนั้นนะครับกดใช้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราก็จะถูกเปลี่ยน skill เนี่ยมาเป็นการโยนน้ำครับ เป็นการโยนน้ำเพื่อเก็บสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำต่างๆนะครับ เราก็เดินมาที่บริเวณ quest ที่เขากำหนดนะ เราก็ทำการโยนก้อนธาตุน้ำเนี่ยไปเก็บพวกเป็ดพวกนกต่างๆตามพื้นที่ครับ โดยผมให้คำแนะนำเลยว่าอย่างเป็ดเนี่ยเขาอยู่ในน้ำเนาะ เราก็โยนจากระยะไกลครับ แต่ว่า monster บางตัวที่มันวิ่งเข้ามาชาร์จเรานะครับ อย่างเช่นหมูป่าหรือว่านกนะครับ เราก็สามารถวิ่งเข้าไปหาใกล้ๆ เราก็โยนน้ำได้เลยครับ เราก็เดินเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตามทางตามทางในแต่ละวันเราก็เดินเก็บแบบนี้นะครับ จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ความคืบหน้านะ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้รับหยดน้ำมาหนึ่งหยดแล้วก็เพชรตามแต่ละวันครับผม หลังจากที่เราเก็บ Oceanic Creature หรือว่าพวกสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำเนี่ยมาเรียบร้อยในวันแรกแล้วนะครับ เราก็มาคุยกับน้อง Endora อีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าน้อง Endora เนี่ยพูดรู้เรื่องขึ้นครับ แล้วน้อง Endora ก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ย Rhodiea เนี่ยดูเกรี้ยวกราดมากเลย หรือว่าเจ้าบอสธาตุน้ำเนี่ยดูเกรี้ยวกราดมากเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถไปเจอกับบอส Rhodiea ซึ่งซึ่งหน้าได้แล้ว บางทีอาจจะพอแก้ปัญหาบางอย่างได้ครับ เราจึงได้ออกเดินทางไปสู่กิจกรรมส่วนที่สองกันนะครับ ความเดือดดาลของ Rhodiea ในกิจกรรมนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินทางมาที่ บอสธาตุน้ำเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่บอสธาตุน้ำเนี่ยก็จะแบ่งบอสออกมาเป็น สอง แบบเนาะ แบบแรกเป็นแบบเก่าครับที่เราจะตีกับลูกมันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็แบบใหม่นะครับเราจะได้ตีกับตัวแม่มันแล้ว หรือว่าได้ตีกับ Rhodiea กันแล้วครับ โดยพอเราเดินทางมาถึงเนี่ยก็จะมีแท่นสี่เหลี่ยมๆเนาะอยู่ตรงกลางครับ พอเราคุยกับแท่นนี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่การท้าทายความเดือดดาลของ Rhodiea ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ เราสามารถท้าทายคนเดียวก็ได้ หรือว่าท้าทายแบบจับคู่ท้าทายก็ได้นะครับ เล่นกับเพื่อนก็ได้นะอันนี้ ในกิจกรรมนี้นะครับ เราจะได้ของรางวัลมาเป็น อี เอ็กซ์ พี และที่สำคัญนะครับ ก็ได้ scroll อัพตัวละครครับ ซึ่ง scroll อัพตัวละครเนี่ยจะสังเกตนะว่ามันสามารถใช้พระจันทร์ลงได้เหมือนกันครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถลงได้ สอง แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเราจะใช้หยดน้ำเนาะ ซึ่งหยดน้ำเนี่ยเราจะได้มาจาก quest ในแต่ละวันครับ รวมเป็น ห้า หยด เราก็จะได้ลงฟรี ห้า ครั้งครับ นอกจากนี้ยังใช้พระจันทร์ลงได้ สำหรับพระจันทร์เนี่ยใช้ สี่สิบ พระจันทร์เลยทีเดียว แต่ทว่านะครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับการลงเลไลน์นะ หรือว่าเลไลน์ที่เป็น scroll อี เอ็กซ์ พี ธรรมดาเนี่ย อันเนี้ยได้เยอะกว่านะครับ โดยที่ใช้พระจันทร์เท่ากันเนี่ย ตัวของกิจกรรมนี้จะได้ scroll มากกว่านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหา scroll อัพตัวละครช่วงนี้เนี่ย ผมแนะนำให้เล่นกิจกรรมนี้รัวๆไปได้เลยครับ มันได้เยอะกว่านิดหน่อยครับ โดยในการตีกับเจ้าบอส Rhodiea เนี่ย ก็ยังมีเรื่องของตัวละครที่สามารถเพิ่มคุณสมบัติในการตีกับบอสได้ครับ โดยเขาก็จะ list ตัวละครมาให้เราว่ามีตัวละครไหนบ้างที่จะได้รับความต้านทานธาตุน้ำเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครจะเอาตัวละครตรงนี้มาเล่นก็ได้ หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ กับการตีกับบอส Rhodiea ครับผม โดยตอนเริ่มมานะครับ ก็ให้เราเนี่ยจัดการเลยครับ ซัดบอสไป พอบอสเลือดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ บอสจะเรียกลูกน้องออกมาเป็นที่ สี่ มุมครับ เราก็ทำการเคลียร์ลูกน้อง สี่ มุมเสร็จปุ๊บ Rhodiea เนี่ยก็จะเข้าสู่ stage ถัดมาครับ ถัดมานะครับ บอสเนี่ยจะใช้การเล็งธาตุน้ำใส่ตัวเราครับ จะมีสัญลักษณ์เล็งเกิดขึ้นที่ตัวเรา ให้เรามองหาพื้นธาตุน้ำนะครับ แล้ววิ่งเข้าไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ทันเนี่ย เราก็จะโดนบอสเนี่ยยิง beam ธาตุน้ำใส่นะ แต่ถ้าเกิดเราไปทันเนี่ย เราก็จะถูกยกตัวขึ้นครับ แล้วก็บอสจะยิง beam อยู่พักนึง เสร็จแล้วเราก็สามารถกระโดดลงมาเพื่อตีกับบอสต่อได้ครับ ซึ่งบอสเนี่ยก็มี skill ธาตุน้ำที่พื้นเป็นช่วงๆนะ เราก็วิ่งหลบ เราก็วิ่งตีไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เราเคลียร์บอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มากดรับของรางวัลได้เลยครับ ซึ่งเราก็จะทำการตีบอสแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ใครอยากเก็บ scroll อัพตัวละครก็มาตีบอสซ้ำๆไปเรื่อยๆก็ได้ครับ โดยใช้เรซินตีนะ อย่าลืมทำกิจกรรมนี้กันทุกวันเพื่อรับหยดน้ำนะครับ แล้วก็เอาหยดน้ำเนี่ยมาตีกับเจ้าบอส Rhodiea แล้วก็มาดูกันครับว่าตอนจบของเรื่องนี้ทำไมเจ้าบอส Rhodiea เนี่ยถึงโมโห แล้วก็จะทำให้น้ำแถวๆนี้เนี่ยมันเป็นรสขม เรามารอติดตามกันครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ โดยกิจกรรมนี้จะแบ่งออกมาเป็น สอง part เนาะ part แรกก็คือพาน้อง Endora ไปเก็บสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำในพื้นที่ต่างๆ จากนั้นเราก็จะได้หยดน้ำมา เอาหยดน้ำนะครับไปลงตีกับบอส Rhodiea แล้วพอตีกับบอส Rhodiea เราก็จะได้ scroll up ตัวละครมาครับ โดยในแต่ละวันก็จะมีเพชรให้เราสะสม แล้วก็มี scroll up ตัวละครให้เราสะสมไปเรื่อยๆครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรม ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆเล่นกิจกรรมนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ในตอนจบเนี่ยผมรอติดตามเลยครับว่าเราจะได้เจ้าน้อง Endora เนี่ยมาครอบครอง ซึ่งผมมองว่าน้องเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับ อ่ะอ่ะใครที่กำลังจะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Easy Card นะครับ ร้านเติมเงินราคาถูก แพ็คใหญ่เนี่ยราคา สามพัน บาท เหลือเพียงแค่ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ อย่าลืมไปเติมกันล่ะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ ห้าพันห้าร้อยสี่ Subscriber จากทาง YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันนะครับ จริงๆนะอย่าลืมกดให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.